สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จสุภูสุขคนนะครับผมมื้อนี้วันหยุดครับวันที่สิบหกวันหวยออกสิพาพี่น้องมาอัปเดต ความคืบหน้าอาณาจักรสาวน้อยครับว่าทีมงานผู้รับเหมาทีมงานสร้างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผมมื้อนี้รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จจอดนะครับยังบ่มีงาน มีงานวันที่สิบแปด สำหรับรถแห่ ลำแพนเทเสด็จตอนนี้ก็อยู่ที่โคราชครับเอาไปปรับปรุงบางส่วนครับผม มากันเลยสถานีแรกห้องพัก แดนเซอร์ครับผมไปหาพ่อลม เรากำลังเห็นอย่างอยู่ เห็นแต่ไกลๆครับ นี่ครับอัปเดตเสาโดมครับผมเสาโดมยังอยู่ปกติครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้ฉาบทั้งนอกเนาะเหมือนเนาะ
ครับตามมาครับ
ข้างในเรียบร้อยแล้วเนาะแม่สวัสดีครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งวันหยุดบ่ได้ไปงาน
ก็
มาถ่ายความคืบหน้าให้เพิ่นเบิ่งอีก อัปเดตเพิ่นบอกว่าอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อเด้ออาจารย์ว่าซั่น หมู่บ้านเมื่อวานก็บ่ได้เข้ามาดอกว่า
ได้ครับว่าเปิดเข้ามา
เมื่ อวานผมไปธุระอยู่ขอนแก่นครับเลยบ่ได้เข้า นะครับน้องกำลัง ฉาบด้านนอก
อันนอกสองมือแล้วครับ
เริ่มละ สองมือแล้วเนาะพอพอลมว่าอีกสองมือก็แล้วดอก
ครับ เราจะไม่ให้บนจอใส่หน้าต่างครับ
อ๋อครับ ด้านบนบ่ครับ
ครับ
สรุปคือเจาะเนาะ
จอครับ บานนี้ก็ว่าสิใช้เตียงได้บาน
เตียงอีก
ครับ ที่แรกว่าว่าเอาวันว่าเอาเตียง
เตียงเตียงก้อหรือว่าเตียง
เตียงเหล็กเข้าเนี่ยครับสองชั้น
สำเร็จ อ๋อมันจังได้นอนได้หลายคนเนาะ
ครับ
เตียงนี้เพิ่นสิ ให้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาหรือว่าเตียงสำเร็จ
เฮ็ดเองครับ
อ๋อเฮ็ดสำเร็จออกแบบเองเนาะ
เองมากเฮ็ดเอง ครับ
ออกแบบเออคือว่าแล้วว่ามันจังสิได้นอนได้หลายคน
ครับ
จุพนักงานได้หลายคน
กันสิบห้าเตียงมันก็ได้สามสิบคนนะครับ
อืม ครับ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 อืม
สองชั้น ที่แบบว่าบ่เอาบัตรว่าเอาบัตร
ครับ
ตอนนี้เพิ่มบุคลากรหลายขึ้น
ครับจุจุได้หลายขึ้นเนาะ
ครับ
คือว่าล่ะเพิ่นว่าฤดูกาลหน้ารับเพิ่มเป็นร้อยยี่สิบคนว่าซั่น
โอ้
อืม
หางเครื่องบ่ครับ
ครับแม่นแดนเซอร์ เพื่อความอลังการว่าซั่นเพิ่นก็เลยน่าจะต้อง นี่ละขยาย <laughs> เพื่อให้รองรับ บุคลากรให้มันได้เต็มที่
เป็นแม่นตัวครับ
อืม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างใน ว่าฉาบเสร็จแล้วว่าซั่น นี่ครับผนังด้านในฉาบเสร็จแล้วครับสำหรับห้องพักแดนเซอร์ ด้านในนี่ก็เป็นสีเฮ็ดเตียงเพิ่มนะครับเตียง เตียงเล็กสองชั้น เพื่อ บุคลากรเฮาให้มันเพียงพอต่อ บุคลากรเฮา ครับแล้วก็ด้านข้างด้านหลังนี่คือ เจาะหน้าต่างเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีครับผม มันจังสิบ่ร้อน ผู้อยู่ก็สิลมเย็น เย็นช่วยๆครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับห้องพักแดนเซอร์ครับ ไปสถานีต่อไป พาไปเบิ่ง ห้องพัก นักดนตรีลำรถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยเสด็จครับ ไปกันเลย ห่อนวันได้โอดเอาพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องได้เบิ่ง อาณาจักรสาวน้อยความคืบหน้าเป็นยังไงเนี่ย ไปกันเลยครับ นี่ครับใส่ ใส่ประตูเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเข้าไปเบิ่ง เรียบร้อยประตูประตูหลังก็รอรอติดตั้งครับ ประตูหลังมาละรอติดตั้งประตูหลังยังมาใส่ประตูห้องน้ำใส่เรียบร้อยแล้วครับสวยงาม นี่ครับประตูห้องน้ำ ลมลวงดีดีพี่น้องเป็นแต่อยู่หนาอยู่ครับ ช่วงเที่ยงก็เย็นเย็นดี คืบหน้าไปเรื่อยๆ นี่ครับ นี่ครับอ๋อ ตูก็อยู่นี่ นี่ครับสำหรับห้อง พักนักดนตรีรถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยเสด็จก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปสถานีต่อไปครับ พาพี่พาน้องเบิ่ง เห็นไกลๆครับ อาคารสำนักงานออฟฟิศบอสโจครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ อัปเดตอาคาร เพิ่นก็เทคานเทหยังไว้เรียบร้อยแล้ว เสาขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ กดว่าบ่เห็นผู้รับเหมามาบ่แน่ใจว่าเพิ่นติดภารกิจทางอื่นหรือเปล่า ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับเทคาน เรียบร้อยแล้ว สำหรับอาคารสำนักงานอาคารห้องซ้อมลำ พร้อมดนตรีครับ เลี้ยวไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้มาสถานีต่อไป แท่งน้ำบาดาลครับ เดี๋ยวสิพาไปพี่น้องไปเบิ่งไปอัปเดตกันครับ หม่องใดถ่ายได้ผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ถ่ายทุกซอกทุกมุม นี่ครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นโครงเหล็กเรียบร้อยละ สูงมาตรฐานครับ มาตรฐาน ผมต้องปีน กำแพงไปแป๊บหนึ่งครับ ข้ามกำแพง แวะกันสวัสดีครับพี่แป๋
สวัสดีค่ะ
วได้ยังกินแม่บ้านสวัสดีครับ
นี่เด็กกำลังสิขั้นส่งให้บอส
โอ้ขันส้ม
เนี่ย
เพิ่นจะเอาไปกินเตี๋ย
จ้า อันซอสิลงกรุงเทพหมดแล้ว
อืม โอ้ยสอกมันขับรถเถอะวะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งอัปเดตอาณาจักรสาวน้อยเฮา ว่ามีความคืบหน้าไปยังไงแน่
เอาอาจารย์ไม่ได้ลงกรุงเทพบ่ค่ะ
ผมไม่ได้ไปครับผมมีงานวันที่สิบแปดเนี่ยมันฆ่ากันอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป โอ้คือดิตามได้เนาะ เดี๋ยวนะครับ ปีนกันเพียงในบาทกัน เนี่ยครับ ฐาน น้ำบาดาลจ่อไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผมผู้รับเหมา ทีมสร้างเบิ่งกำลังทำงาน ไปแล้วแล้วขึ้นโค้งขึ้นยังเรียบร้อยแล้วครับสูง มาตรฐานครับห้าเมตร โอ้ยทางนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ถือว่าเป็นเฮ็ดไว้อยู่ครับเนี่ย หมู่บ้านผมบ่บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง โค้งเรียบร้อยแล้ว กำลังแต่งอยู่ ผู้รับเหมากำลังทำงานครับผมนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยว มีความคืบหน้าการอัปเดตของ อาณาจักรสาวน้อยมีการก่อสร้างอหย่างอันใดที่สามารถถ่ายเบิ่งได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งได้ผมก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ อันใดเพิ่นบ่ให้ถ่ายผมก็บ่สามารถถ่ายได้ เดี๋ยวยังไงก็ขอฝากช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ได้เด้อครับพี่น้องเด้อพี่น้องครับผมช่วยกดติดตาม อ่ายูทูบเบอร์น้องใหม่ได้เด้อครับ ให้มันได้ไล่ตามเพิ่นให้มันทัน ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็ดี มหกรรมความม่วนยุคนี้คอยว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชมซื้อบัตรติดลมบ่น้อยมวนซื่นไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยน้ำต้อง หา เฮ